Top of the World วันนี้ข้ามมหาสมุทรแปซิฟิก ชวนเที่ยวอลาสก้า รัฐที่ สี่สิบเก้า ของสหรัฐอเมริกา รู้จักเสาโทเทม เสารูปแกะสลักตามรูปแบบของชนพื้นเมือง ฟังเรื่องราวของอลาสก้าในยุคตื่นทอง ยุคบุกเบิกที่ก่อให้เกิดอาชีพมากมายในอลาสก้า ความสวยงามตามธรรมชาติของอลาสก้า ทั้งฮับบาร์ดกลาเซีย ธารน้ำแข็งต่างๆ ที่จะทำให้เราประทับใจ ลิ้มรสปูอลาสก้าหวานๆสดๆกันที่นั่น ติดตามชมกันจนจบรายการนะครับ
สวัสดีครับ Top of the World นะครับ เราพบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกายี่สิบห้า นาทีนะครับ ก็คือมีเวลาตื่นสายๆขึ้นมาแล้วก็เปิดทีวีดูเราก่อนที่จะเตรียมตัวรับประทานอาหารกลางวันนะครับ ผมอยู่กับพี่ตะเกิงสมทรัพย์เช่นเคยครับ สวัสดีครับพี่ตะเกิงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ ทริปนี้เนี่ยแบบบอกพี่ตะเกิงบอกคุณผู้ชมว่า เริ่มรายการผมพาบินข้าม ทวีปไปเลย <laughs> ข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ เพื่อที่จะพาไปเที่ยวที่อลาสก้า
ครับ
อลาสก้าเนี่ยเป็นรัฐอันดับที่ สี่สิบเก้า ของอเมริกานะครับ ซึ่งเราก็เคยคุยกันมาแล้วว่าเป็นรัฐที่ ถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับอเมริกาที่ซื้อมาจากรัสเซีย
ครับ
คืออลาสก้าเนี่ยพี่ตะเกิงเดิมเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ที่ห่างไกล
รกร้างว่างเปล่า
แล้วก็มันอยู่ไปทางเหนือของบริติชโคลัมเบียของแคนาดา
อืม
ขึ้นไปทางเหนือตรงนั้น ซึ่งก็จะเป็นจะงอยที่ไปใกล้รัสเซีย เอาจริงๆมันไม่ได้ติดรัสเซียหรอก
อืม
แต่ว่ามันเป็นพื้นที่ที่ชนเผ่าเนี่ยของอลาสก้าดั้งเดิมเนี่ยเขาอยู่กันมาเป็นพันๆปี
ครับ
ถ้าไปที่อลาสก้าไปเที่ยวเนี่ยเราจะเห็น อันหนึ่งที่จะเห็นก็คือ ไอ้เสาสูงๆของพวกชนเผ่า
เสาโทเทม
เสาโทเทม ซึ่งอันนี้มันเป็นที่ประหลาดมากว่าเวลาพี่ไปทางขั้วโลกเหนือเนี่ย
อ่ะ
ไม่ว่าที่ไหนก็ตามเนี่ย จะเจอไอ้เสาแบบเนี้ย
คือเสาเนี่ยมันจะมีทั่วไปนะ มันจะลงไปจนถึง ลงมาทางด้านทางด้านใต้นี่ก็มี ก็คือมันเป็นกลุ่มคนที่ใช้ชีวิตอยู่ใน
เออ
ทะเลต่างๆ เขาเรียกว่าเสาโทเทมเนี่ยนะ แล้วก็ถ้าลงไปบางจุดเนี่ย ก็เป็นหินแกะสลักเป็นรูปใบหน้าผู้คน
อะไรฮะ ทำไมทำไมเขาเขารู้จักกันปะสมัยนั้นหรือเขาเล่นไลน์ <laughs> บอกกันว่าฉันจะทำรูปนั้นรูปนี้
คือถ้าเอากันตามแบบที่เขาสันนิษฐานนะ ของแบบนี้คือมันถ่ายทอดกันไป
ครับ
มันเป็นความเชื่อ มันเป็นสิ่งที่มันถ่ายทอดกันไปจากผู้คนที่ใช้ชีวิตอยู่ตามมหาสมุทรต่างๆตามเกาะต่างๆ
แล้วมัน มันเป็นไปได้เพราะว่าตามความเชื่อเดิมที่สมัยก่อน เอ่อแต่ละทวีปมันติดกัน เพราะคนก็เดินไปมาหาสู่กันได้วัฒนธรรมก็เคลื่อนย้ายได้
คือถ้าเอาไล่กันไปจริงๆเนี่ยนะฮะ นักโบราณคดีที่มีความคิด
เออ
ที่แบบแหวกแนวหน่อยก็จะบอกว่านี่คืออารยธรรมที่เคยล่มสลายไปก่อนหน้านั้น
ครับ
ก็คือของพวกแอตแลนติส
อ่าฮะ
ก็หมายความว่าแอตแลนติสตามตำนานของ พวกกรีกเนี่ยมันมีจริง
ครับ
นะแต่ว่าพวกนี้มันล่มสลายไปก่อน หลังจากที่ล่มสลายเนี่ยก็จะเหลือเผ่าพันธุ์เนี่ยไม่มากแต่คนเหล่านี้เคยอยู่อาณาจักรที่รุ่งเรืองแต่เดิมเนี่ยก็เอาความคิดเนี้ย <coughs> มาถ่ายทอดมันถึงได้เกิดพวกพีระมิดที่มันมีอายุมากกว่าของอียิปต์อียิปต์นี่คือ สามสี่ พันปีนะแต่ว่าที่อินโดนีเซียเนี่ยมันเป็นหมื่นปี
ครับ อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งของจำนวนมากซึ่งมันหาที่มาไม่ได้เนี่ยมันถูกสรุปว่ามันมาจากอารยธรรมที่สาบสูญก่อนที่จะมีการน้ำท่วมโลกครั้งสำคัญนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็หลายทฤษฎีนะแต่ว่าถ้าหากอย่างอย่างโทเทมอย่างอะไรพวกเนี้ยมันก็มีไล่มาจากพวกที่อยู่ในแถบทะเลพวกเนี้ยแต่ถ้าอันไหนหาสาเหตุไม่ได้เขาก็จะโยนไปอารยธรรมก่อนที่จะน้ำท่วมโลก
อ่า อ่าฮะ เออไม่แต่ว่าถ้าดูบางคนบางนักธรณีวิทยาบางคนว่าสมัยก่อนเนี่ยทวีปมันยังไม่ได้แยกออกจากกันคือถ้าเอาทวีปดึงมาต่อกันจริงๆเนี่ยมันแทบจะเรียงเข้าเป็นชิ้นเดียวกันได้นะ
แผ่นดินมันติดกัน แต่หมายความว่าทวีปที่มันต่อกันเนี่ย มันก็เป็นต้องเป็นแสนปีอะนะ
อ่ามันต้องนานมาก
แต่ทีนี้อารยธรรมที่มันล่มสลายไปในช่วงน้ำท่วมโลกครั้งก่อนเนี่ย มันก็อยู่ประมาณสักหมื่นกว่าปี
ซึ่งเราเกิดไม่ทัน
เราอาจจะเกิดอยู่ยุคนั้นก็ได้นะ
แต่เราจำไม่ได้
แอตแลนติส
<laughs>
<laughs> อันนี้ก็น่าสนใจนะ
ฮะ
คือคือผมนั่งดูไอ้สารคดีชุดนี้เนี่ย แปดตอนนะ
ครับ
อยู่ที่ Netflix เนี่ย
ฮะ
ดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีก มีความรู้สึกว่าเอาเชื่อก็ได้วะ
ครับ คือตามประวัติของอลาสก้าเนี่ยกับที่อลาสก้าตามประวัติของอลาสก้าไม่มีชนเผ่าอยู่กันมาเป็นพันปีต่อมาเนี่ยเนื่องจากว่าจะงอยของอลาสก้าเนี่ยมันยื่นไปใกล้กับรัสเซีย
อ่า อืม
ทางรัสเซียเนี่ยก็บุกมายึดเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรของรัสเซียเนี่ยในช่วงเวลาหนึ่งนะครับแล้วก็ครอบครองอยู่จนกระทั่งปี
ครับ
หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยก็มีการเจรจาเนื่องจากว่าเป็นแผ่นดินของรัสเซียที่อยู่ในทวีปอเมริกาเหนือ
อืม
ทางอเมริกาก็ขอซื้อในขณะนั้นเนี่ยทั้งสองประเทศเลยประท้วงคือทางรัสเซียเองก็ไม่ยอมให้ขายแผ่นดินทางอเมริกาเองก็ไม่อยากให้ต้องใช้เงินซึ่งในขณะนั้นเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยเงินที่ขอซื้อเนี่ยเป็นเงินถึงเจ็ดล้านสองแสนเหรียญใช้คำว่าถึงเนี่ยแต่ถ้าสมัยนี้มันนิดเดียวนะเจ็ดล้านสองแสนเหรียญเขาบอกว่าถ้าเอาค่าเงินเฟ้อมาคิดเป็นเงินปัจจุบันนี้เนี่ยค่ามันจะประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกว่าล้านเหรียญซึ่งต่อให้หนึ่งร้อยหกสิบกว่าล้านเหรียญเนี่ยมันก็น้อยกว่างบประมาณ
ครับ
แผ่นดินของไทยหนึ่งปีอีก
ร้อยหกสิบกว่าล้านเหรียญเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์ขอซื้อเองละ
ใช่ถ้าราคานี้นะในปัจจุบันนะเอาค่าเงินเฟ้อมาคิดแล้วเนี่ยทั้งสองฝ่ายประท้วงกันแต่เขาก็ซื้อมาพอเขาซื้อมาปุ๊บเนี่ยปรากฏว่ามันคุ้มมากเพราะว่าตรงพื้นที่ตรงอลาสก้าเนี่ยมันอุดมสมบูรณ์
ครับ
ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติก็คือก๊าซธรรมชาติแล้วก็น้ำมันซึ่งทุกวันนี้เนี่ยที่อลาสก้าเองก็ยังมีน้ำมันสำรองที่เขายังไม่ได้ขุดขึ้นมาเนี่ย
ครับ
อยู่เป็นจำนวนมากซึ่งถือว่าเป็นการครอบครองของอเมริกาถ้าอเมริกาเนี่ยครอบครองที่นี่มาตั้งแต่ปี หนึ่งพัน แปดร้อยหกสิบเจ็ด แต่เนื่องจากว่ามันอยู่ในพื้นที่เขตหนาวนะครับซึ่งประชากรก็จะอยู่ค่อนข้างเบาบาง
ครับ
อลาสก้าเนี่ยเป็นรัฐที่ถือว่าเอ่อใหญ่อันดับถ้าคือถ้าบอกเนี่ยใหญ่อันดับสามของอเมริกาความใหญ่นะครับคือรองมาจากเท็กซัสแล้วแคลิฟอร์เนีย
คือ อเมริกาได้มาหลังยุคลินคอล์น
ใช่แล้วก็พอมันใหญ่อันดับสามเนี่ยแต่ว่าด้วยความใหญ่ของมันแต่ประชากรที่อยู่น้อยเนี่ยมันก็จะกลายเป็นรัฐที่ประชากรเบาบางน้อยที่สุด
ครับ
คืออลาสก้าเพราะจริงๆเวลาที่เราไปเที่ยวเนี่ยเราก็จะไปเที่ยวเฉพาะชุมชนย่านที่คนอยู่แล้วชุมชนย่านที่คนอยู่จริงๆเนี่ยมันก็จะมีคนอยู่เนี่ย
ไม่มาก
ไม่มากและอยู่เฉพาะในช่วงฤดูซัมเมอร์ด้วย
ครับ
คือมันจะมีคนจากแผ่นดินใหญ่ของอเมริกาเนี่ยไปทำงานที่อลาสก้าในช่วงฤดูร้อน คือในช่วงประมาณเดือน พฤษภาจนถึงประมาณเดือนปลายเดือนตุลาคม
ครับ
คนกลุ่มนี้ก็จะย้ายไปทำงานที่นู่น หกเจ็ด เดือนนั่นแหละพอทำงานที่นู่นเสร็จพอนักท่องพอนักท่องเที่ยวมาก็จะมีงานมีอาชีพมีอะไรต่ออะไร แล้วคนกลุ่มนี้ก็จะกลับมาแล้วก็
ทันทีที่สิ้นเดือนกันยายน
อ่าเราก็จะพักร้อนพักร้อนอีกครึ่งปีบางคนก็มาอยู่เมืองไทยมาต่ออะไรพอถึงเวลาที่ไปขุดทองกับนักท่องเที่ยวเขาก็ไปที่อลาสก้าอีกครั้งหนึ่งในช่วงฤดูหนาวก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งซึ่งเคลื่อนย้ายตลอดเวลาแต่อลาสก้าพูดถึงขุดทองนี่ก็เป็นหนึ่งในที่ที่มีเรื่องของ
ครับ
Gold Rush
ครับ
เพราะว่า <coughs> ครั้งหนึ่งอเมริกาก็ขนคนเข้าไปเยอะที่สุดที่ที่อลาสก้าเพื่อที่จะไปขุดทองกัน
ครับ คือถ้าจะดูหนังเนี่ยนะฮะหนังของแฮร์ริสันฟอร์ดที่แสดงเป็นคนในยุคตื่นทองเนี่ย
อ่า
เอ่อ Call of the Wild ไงเนี่ยที่เป็นการ์ตูนออกมาล่าสุดเนี่ยนะฮะตอนนี้หาดูได้เลย
ครับ ครับ
นั่นแหละคือฉากชีวิตของยุคตื่นทองในอลาสก้านะฮะ
อืม ในทริปที่เราล่องเรือไป阿拉สก้าเนี่ยนะครับคือเราก็จะไปแบบเจาะลึกเลยเราออกจากที่แวนคูเวอร์นั่งเรือไปเราจะขึ้นไปเหนือกว่าทริปของเรือสำราญทั่วๆไปที่ไป阿拉สก้าก็คือจากแวนคูเวอร์เราขึ้นไปปุ๊บเนี่ยไปเที่ยวตามที่ต่างๆแต่พูดถึงยุคตื่นทองเนี่ยเมืองหนึ่งซึ่งเป็นเมืองที่มีความเจริญจากเหมืองทองมากๆในยุคตื่นทองก็คือเมืองเคชิแกน
อืม
ซึ่งเราจะแวะที่นั่นด้วยทีนี้มาพูดถึงการตื่นทองอาชีพที่คู่กับยุคตื่นทองนี่คืออาชีพอะไรพี่เกิง
โสเพณี
คืออาชีพโสเภณีคือไม่ว่าจะมีแรงงานชายจำนวนมากไปอยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ยอาชีพที่จะติดตามแรงงานชายไปด้วยเสมอเนี่ย
ครับ
หนีกันไม่พ้นเนี่ยคืออาชีพโสเภณี
คือ แรงงานที่ไปที่นู่นนะไปขุดทองเนี่ยนะฮะก็ได้เงินแต่ถ้าไปขุดทองกับโสเภณีเนี่ยก็เสียตังค์
โสเภณีก็ไปขุดทองไงไปขุดทองจากผู้ชายที่ไปขุดทองให้อีกทีหนึ่งนะครับซึ่งอาชีพนี้ก็จะไปก็ก็คงไปขุดทองเขาคงเครียดแหละพี่เขาน่าจะหาที่ระบายความเครียดบ้าง
ใช่ ครับ ในหนังคาวบอยเนี่ยหนังที่เกี่ยวกับยุคตื่นทองเนี่ยทุกเรื่องนะใครจะทำอะไรก็ตามเขียนนิยายอะไรมันต้องมีเรื่องของโสเภณีเนี่ยเข้ามาแล้วก็เราก็จะเห็นเป็นบาร์เหล้าเป็นอะไรเนี่ยนะเนี่ยแหละคุ้นตามากเห็นทุกเรื่องอ่ะ
โสเพณี เป็นอาชีพที่ขาดไม่ได้ใน มวลมนุษยชาติไม่ว่าชนชาติไหนก็ตามเนี่ยมันก็จะหนีอาชีพนี้ไม่พ้น
ครับครับ นั่นนะนั่น
แม้แต่บางคนยังเข้าไปขายตัวในสภาเลยยังมีเลย คือแบบย้ายพรรคไปเข้ามาไม่รู้เกี่ยวกันหรือเปล่านะครับ
<laughs> อันนั้นคนละอันนั้นเปรียบเทียบ
อ๋อนั้นคนละคนละโสเภณีนะ
เปรียบเทียบเปรียบเทียบ
นะครับก็ที่อลาสก้าเนี่ยเราจะไปเที่ยวกันแบบเจาะลึกแล้วสิ่งหนึ่งที่อลาสก้าเนี่ยมีแล้วรัฐอื่นเนี่ยไม่มีก็คือความงดงามของธรรมชาติ
อืม
อลาสก้าจะเป็นรัฐหนึ่งเนี่ยที่เขาบอกว่ามีพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติเนี่ยใหญ่อันดับต้นๆของอเมริกา
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเราไปถึงอลาสก้าแล้วเนี่ยโดยส่วนใหญ่เรือท่องเที่ยวที่ไปถึงอลาสก้าส่วนใหญ่ก็จะไปแตะแตะแค่ชายขอบอลาสก้าแต่ของเราเนี่ยเราขึ้นไปถึงเมืองแองคอเรจคือเมืองแองคอเรจจริงๆเนี่ยคนจะนึกว่าเป็นเมืองหลวงของอลาสก้าอเมริกาเนี่ยมันจะมีเมืองที่เจริญทางเศรษฐกิจกับเมืองหลวงซึ่งเป็นเมืองที่เป็นศูนย์รวมของสถานที่ราชการเนี่ยต่างเมืองกันอลาสก้าเนี่ยจูโน่เราก็ไปเรือทั่วไปก็ไปนั่นคือเมืองที่เป็นเมืองหลวงเมืองที่ governor หรือผู้ว่าการรัฐอยู่ส่วน <coughs> เมืองที่เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจหรือเมืองที่ใหญ่ที่สุดของอลาสก้านี่ก็คือแองคอเรจ
ครับ
ซึ่งเรือส่วนมากเนี่ยเดินทางไปไม่ถึงแต่เราไปถึงที่นั่นพอเราไปถึงเราไปจบทริปเนี่ยที่แองคอเรจแต่แองคอเรจเสร็จปุ๊บเราจะอยู่ต่อกันที่แองคอเรจกันอีกถึงสามคืนเพราะเราก็จะมีเวลาที่จะได้ไปเที่ยวชมความงดงามทางธรรมชาติอุทยานแห่งชาติต่างๆซึ่งอยู่ในที่นั่นซึ่งอลาสก้าแน่นอนมันอยู่เหนือเขตอาร์กติกขึ้นไปมันอยู่ในซีกที่มีน้ำแข็ง
อืม อืม
แต่ว่าเราไปในช่วงฤดูที่ปลายฤดูสปริงหรือปลายฤดูใบไม้ผลิเพราะฉะนั้นเนี่ยอากาศเนี่ยมันก็จะไม่หนาว
ครับ
แต่มันยังมีน้ำแข็งเหลืออยู่แล้วมันก็จะมี glacier ต่างๆซึ่งเราจะไปเที่ยวกันในทริปนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเรากลับมาคุยกันต่อว่าอลาสก้าเราไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างแล้วต่างกับคนอื่นอย่างไรทำไมถึงเลือกที่จะเดินทางไปในช่วงเดือนพฤษภาคมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ
ไปไหนบ้าง
คนขายเนี่ยเขาจะใส่ถุงมือยางแบบกันความร้อนมากๆเขาก็จะลงไปแบบคนในเนื้อปูเนี่ย แล้วคนที่ไปเที่ยวกันเนี่ยนักท่องเที่ยวช่วงที่เราไปก็จะเยอะพอสมควรก็จะไปต่อแถวกันเพื่อจะไปซื้อปูทานไปกับเราเราก็จะมีปูให้รับประทานด้วย
ขาหนึ่งก็พันกว่าบาทนะ
หูขาเป็นพันพี่แต่ว่าแต่ขานึงใหญ่เกือบเท่าแขนผมอะ
กินไม่กินพอกินทีเดียวก็จบ
เขาก็ขายกันเป็นขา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 อย่างเงี้ย
Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยว ตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบินโรงแรม ที่พักรถเช่า หรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่าน เราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลก เพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องาน ปรึกษาเรามาได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือทาง ไลน์ แอด at around the world tour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ เก้าสิบ บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ และ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือสั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท around the world thailand dot com
กลับมาพูดถึงรัฐที่ สี่สิบเก้า ของอเมริกานะครับก็คือเป็นรัฐที่อเมริกาได้มาในยุคใหม่เลยอลาสก้าเนี่ยได้มาจากการซื้อ <coughs> เข้ามาซื้อจากรัสเซียมาพูดถึงรัฐ
ครับ
สี่สิบเก้า แล้วแถมรัฐ ห้าสิบ นิดนึงส่วนรัฐที่ ห้าสิบ เนี่ยอเมริกาได้มาจากการค่อยๆยึด
ที่ไหน
คือฮาวาย
ฮาวาย
ฮาวาย ห้าสิบ ที่พูดถึงฮาวาย ห้าสิบ เนี่ยครับเพราะว่าฮาวายเป็นรัฐที่ ห้าสิบ ฮาวายเนี่ยมันเป็นที่ได้มาแบบจากการค่อยๆซื้อเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าเดิมอเมริกาเนี่ยไปทำการค้าการขายกับราชอาณาจักรฮาวายซึ่งฮาวายเขามีกษัตริย์ของตัวเองแล้วเสร็จแล้วเนี่ย
อืม
ไปค้าขายเพราะที่นั่นจะเป็นแหล่งปลูกอ้อยแหล่งปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหาร
ครับ
ก็มีคนอเมริกันไปลงทุนทำโรงงานน้ำตาลที่นั่นกันเยอะปลูกกาแฟปลูกอะไรต่ออะไรปลูกช็อกโกแลตปลูกโกโก้ที่นั่น พอลงทุนเสร็จคนฮาวายจำนวนหนึ่งเนี่ยก็ไปเชื่ออเมริกาสมคบคิดกับคนอเมริกา
อืม
ขอบีบให้ราชวงศ์ของฮาวายเนี่ยให้เช่าพื้นที่เพิร์ลฮาร์เบอร์อเมริกามาเช่าเพิร์ลฮาร์เบอร์มีฐานทัพอยู่ที่ฮาวาย
ครับ
หลังจากนั้นแล้วเนี่ยพ่อค้านายทุนชาวฮาวายด้วยกันเองนี่แหละที่ขายชาติเนี่ย ก็ ไปสมคบคิดกับทหารอเมริกาล้อมวังซึ่งขณะนั้นเนี่ยฮาวายปกครองโดยสมเด็จพระราชินีล้อมวังอยู่สองสัปดาห์เพื่อขอให้พระราชินีเนี่ยสละราชสมบัติ
อืม
ฮาวายกลายเป็น สาธารณรัฐเนี่ยได้สิบเอ็ดปี หลังจากที่อเมริกา back พวกพ่อค้านักการเมืองในฮาวายให้ยึดแล้วก็ปกครองเป็นสาธารณรัฐเป็นสาธารณรัฐได้เพียงแค่สิบเอ็ดปีรัฐสภาอเมริกาเนี่ยลงมติ
อืม
ให้ฮาวายเป็นรัฐที่ห้าสิบเฉยเลยอ่ะ คือยึดเลยนะครับแล้วก็เพิ่งแบบเรื่องราวผ่านมานานมากเนี่ยเมื่อตอนยุคสมัยของโอบามา
โอบามา
โอบามาเนี่ยเพิ่งจะทำเรื่องขอโทษราชวงศ์ฮาวายซึ่งทุกวันนี้เนี่ยยังมีทายาทอยู่
ครับ
อย่างเป็นทางการแต่ว่าราชวงศ์ฮาวายเขาก็ยังอยู่ในพื้นที่ของเขานะครับแล้วก็คนฮาวายจำนวนหนึ่งเนี่ยก็ยังคิดว่าราชวงศ์ฮาวายเนี่ยคือตระกูลที่เขายกย่องนับถือ ก็ทำเรื่องขอโทษอย่างเป็นทางการแล้วก็มีการให้เหมือนกับให้เงินเดือนเงินปีแต่ไม่อยากจะคิดที่จะคืนแผ่นดินให้ แล้วจริงๆแล้วที่เอาหยิบรัฐที่ห้าสิบมาคู่กับรัฐที่สี่สิบเก้าเนี่ยเพราะทั้งสองรัฐเนี่ยมันมีธรรมชาติที่สวยงาม
ครับ
ซึ่งทั้งสองรัฐเองเนี่ยผมอยากให้คณะก้าวหน้าไปในสองรัฐเนี่ยแล้ว
ทำไม
แล้วไปบอกให้ประชาชนในประเทศเขาเนี่ยทำประชามติแยกตัวเป็นเอกราชจากอเมริกาจังเลย เราต้องแบบต้องเอาวนบ้างนะครับคือคือถ้าทั้งสองรัฐนี้แยกตัวมาดูซิอเมริกาจะยอมไหม
ผมว่านะ คณะอะไรเนี่ยอาจจะทำให้เมืองไทยนี่ย้อนยุคไปเป็นสมัย หก ตุลา ก็ได้
ฮะ
นะเพราะว่าตอนนี้มันหมิ่นเหม่มากก็คือไม่รู้จักพอไม่รู้จักจบนะ
อืม คือไม่รู้จักรากเหง้าตัวเองกลับมาที่ฮาวายต่อ <laughs> ที่ฮาวายเนี่ยเป็นเมืองที่ธรรมชาติสวยงามที่เราจะไปเที่ยวเนี่ยนะครับหนึ่งก็คือพอเราที่ไม่เหมือนคนอื่นคือเราไปถึงอลาสก้าแล้วเนี่ยเราเที่ยวบนแผ่นดินที่อลาสก้าเนี่ยอีกสามวันเราได้ไปชม
ครับ
glacier สวยๆซึ่ง glacier ส่วนใหญ่หรือธารน้ำแข็งส่วนใหญ่เนี่ยมันมีอายุเป็นพันปี นะครับเราก็จะได้ไปเที่ยวที่นั่นนอกจากนั้นเนี่ยนะครับ ในเส้นทางคือเราเนี่ยออกจากแวนคูเวอร์เราจะไล่ไปเรื่อยก็จะเข้าไปในเส้นทางสวยๆที่มีธารน้ำแข็งสองข้างทางไปฮอบบาร์ดกลาเซียซึ่งเรือส่วนใหญ่เส้นทางส่วนใหญ่เนี่ยไปไม่ถึงฮอบบาร์ดกลาเซียนะครับแล้วก็ไปในเมืองต่างๆแต่เมืองหนึ่งซึ่งไปแล้วเนี่ยพลาดไม่ได้ก็คือถ้าไปที่จูโน่เนี่ยพี่เทิงจำได้ไหมว่ามันจะมีร้านปูนึ่ง
อืม อลาสก้าปูอลาสก้า
เขาจะต้มปูสดๆเลยเนี่ยเป็นหม้อหม้อใหญ่หม้อใหญ่ประมาณโต๊ะเนี่ยความกว้างประมาณโต๊ะเนี่ยเขาก็จะเอาขาปูอ่ะยัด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 ลงไปแล้วก็ <coughs> คนขายเนี่ยเขาจะใส่ถุงมือยางแบบกันความร้อนมากๆอ่ะเขาก็จะลงไปแบบคนในเนื้อปูเนี่ย แล้วคนที่ไปเที่ยวกันเนี่ยนักท่องเที่ยวช่วงที่เราไปก็จะเยอะพอสมควรก็จะไปต่อแถวกันเพื่อจะไปซื้อปูทานไปกับเราเราก็จะมีปูให้รับประทานด้วย
ขาหนึ่งก็พันกว่าบาทนะ
หูขาเป็นพันพี่แต่ว่าแต่ขาหนึ่งใหญ่เกือบเท่าแขนผมอะ
กินไม่กินพอกินทีเดียวก็จบ
เขาก็ขายกันเป็นขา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 อย่างเงี้ยแล้วก็นั่งรับประทานกันหนึ่งก็คือสนุกสองคือเนื้อปูอลาสก้าเนี่ย มันจะหวานฉ่ำมันจะไม่เหมือนเวลาทานปูอลาสก้าที่ญี่ปุ่นเพราะที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาต้มน้ำเกลือเราก็คือเขาต้องถนอมอาหารก่อนด้วยการต้มทันทีที่จับได้แต่ที่อลาสก้าเนี่ยเขาจับได้แล้วก็มาต้มให้เราทานสดๆเพราะฉะนั้นเนี่ยความหวานมันจะเรียกได้ว่าหวานเจี๊ยบนะครับที่อลาสก้าเรานอกจากนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
<coughs> เราก็จะไปเที่ยวที่ต่างๆที่แตกต่างจากคนอื่นๆเราเที่ยวนี้เราใช้เรือที่เรียกได้ว่าสวยงามเรือ Celebrity Summit ซึ่งเป็นเรือที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันแล้วก็หรูหรานะครับซึ่งก็เชิญชวนคุณผู้ชมที่สนใจที่จะไปเที่ยวอลาสก้ากันนะครับเพราะว่าทริปอลาสก้าเนี่ยเราจะเดินทางในช่วงพฤษภาคมซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราวางแผนไปอลาสก้าเราก็จะไปกันประมาณเดือนสิงหา
ครับ
แต่ตอนสมัยนี้เนี่ยเนื่องจากว่าโลกมันร้อนขึ้นเยอะถ้าเราไปเดือนสิงหาเนี่ยเราจะไม่เจอน้ำแข็งละ แต่ถ้าเราไปเดือนพฤษภาเนี่ยมัน ยังไม่เข้าฤดูร้อนพอมันยังไม่เข้าฤดูร้อนเนี่ยน้ำแข็งมันยังพอมีแต่อากาศเนี่ยมันอุ่นสบายคืออากาศมันประมาณสิบกว่าองศา
ครับ คือช่วงก่อนหน้านี้อลาสก้าและก็อเมริกาเนี่ยมันร้อนทำลายสถิตินะฮะอย่างของอลาสก้าเนี่ยเมื่อสัก
ครับ
สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยคือร้อนทำลายสถิติหนึ่งร้อยปี
ครับ
ในอลาสก้าเพราะนั้นเนี่ยบรรดาน้ำแข็งทั้งหลายแหล่เนี่ยมันก็ละลายไปหมดอ่ะ
ปลาไปเยอะ
เพราะนั้นเนี่ยใครอยากจะไปนะฮะก็ต้องไปในต้นฤดูท่องเที่ยวนะฮะซึ่งเขาก็จะเริ่มเปิดในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ย
อ่า
พอเปิดแล้วเนี่ยมันก็ไปจบสิ้นสุดฤดูกันที่กันยายน
ซึ่ง
ยกเว้น ท่านชอบร้อนๆนะ
คือถ้าชอบร้อนๆแต่ไปแล้วมันไม่เห็นน้ำแข็งไงมันเห็นแต่พื้นดินเนี่ย
<laughs> คนไทยเนี่ยจะไม่ชอบร้อนเท่าไหร่
ก็ประมาณเดือนสิงหาแต่ว่าไปเดือนพฤษภาเราไปมันยังมีน้ำแข็งอยู่นะพี่ตะเกิงแต่ว่ามันไม่หนาวน้ำแข็งมันมาตอนไหนก็คือพอหลังกันยาที่เขาปิดอลาสก้าแล้วเนี่ยหิมะมันตกพอหิมะมันตกสะสมเยอะๆๆๆๆไปเรื่อยเนี่ย
ครับ ครับ
น้ำแข็งมันก็จะเริ่มละลายแต่มันยังละลายไม่หมดเพราะฉะนั้นการที่เราเดินทางในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่ณขณะนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่จะไปเที่ยวอลาสก้ากัน
ครับ
อันนี้ก็เชิญชวนคุณผู้ชมนะครับไปเที่ยวอลาสก้ากันเราไม่ได้จัดอลาสก้ามานานละก็อยากให้ไปนะครับสำหรับท่านที่มีวีซ่าแล้วก็จะสบายนิดนึงแต่ท่านที่ไม่มีวีซ่าเข้าอเมริกาเนี่ยต้องรีบยื่นเพราะว่า เราจะดำเนินการให้แล้วก็
อ่ะต้องด่วนนิดนึง
มันต้องรอคิวอ่ะพอยื่นปุ๊บก็ต้องคอยดูคิวว่ามีคิวว่างวันไหนที่จะไปทำวีซ่าเข้าประเทศอเมริกาแล้วก็รีบไปทำนะครับก็เป็นหนึ่งในทริปที่เชิญชวนนะครับทีนี้กลับมาก่อนจบรายการกลับมาจากอลาสก้ากลับมาเมืองไทยเลย
ครับ
เปลี่ยนแบบฉับพลันอากาศ
ทริปอุทยาน
เราไปเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์นะครับซึ่งสี่อุทยานประวัติศาสตร์ที่สำคัญของไทยและเป็นที่น่าภาคภูมิใจ
ครับ อืม
ก็จะมีตั้งแต่ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย
ครับ
อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยแล้วก็อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร
ฮะ ครับ
สามอุทยานนี้จะอยู่ในละแวกเดียวกันคือในอดีตเนี่ยมันคืออาณาจักรเดียวกันแต่ว่าเป็นอยู่อยู่เป็นบริวารกันอยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็อีกอุทยานประวัติศาสตร์หนึ่งเนี่ยเป็นอุทยานประวัติศาสตร์ที่คนไทยภาคภูมิใจแล้วก็เพิ่งได้มาใหม่ๆ
อืม ครับ
เพิ่งได้รับการจดทะเบียนเป็นมรดกโลกมาใหม่ๆก็คืออุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ
ครับ
วันทริปนี้ก็จะเป็นทริปที่สบายๆนะครับออกเดินทางวันที่
อืม
ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ก็คืออีกไม่กี่วันละจากวันนี้เนี่ย
และอากาศยังไม่ร้อนมาก
นะครับแล้วก็กลับมาถึงกรุงเทพเนี่ยในวันที่ สาม มีนาคมวันนี้ก็เชิญชวนนะครับท่านที่สนใจจะไปเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์นะครับทั้ง <coughs> ทั้งสี่แห่งนะครับจากถัดจากอุทยานประวัติศาสตร์ก็จะมี อีกทริปหนึ่งในเมืองไทยอย่างที่เรียนตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วว่าคุณผู้ชมบอกให้เราจัดเที่ยวเมืองไทยบ้างจัดเที่ยวเมืองไทยบ้าง
ครับ
เราก็อยากจัดเที่ยวเมืองไทยเรารักเมืองไทยมากแต่เราจัดเที่ยวเมืองไทยแล้วเนี่ย คุณผู้ชมก็ตอบรับกันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็เชิญชวนไปเที่ยวซิมิลันตอนช่วงต้นเดือนมีนาคมนะครับเราไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติสองอุทยานแห่งชาติคืออุทยานแห่งชาติทางทะเลหมู่เกาะซิมิลัน
ซิมิลัน ครับ
แล้วก็อุทยานแห่งชาติทางทะเลหมู่เกาะสุรินทร์นะครับอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลันเนี่ยเป็นอุทยานแห่งชาติที่กำลังจะขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเราทริปนี้เป็นทริปที่ สบายคือไม่เหนื่อยเพราะว่าเราจะนอนที่เดียวเลยก็คือนอนที่พังงาเพราะแต่ละวันเราก็จะนั่งนั่งเรือเร็วเนี่ยหนึ่งชั่วโมงเพื่อไปเที่ยวซิมิลันอยู่ซิมิลันเที่ยวเกาะสี่เที่ยวเกาะแปด เราก็นั่งเรือเร็วกลับมาหนึ่งชั่วโมงมานอนที่พังงาอีกวันหนึ่งก็นั่งเรือไปอีกหนึ่งชั่วโมงเศษๆวิ่งจากทาง
อืม
พังงาไปที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์แล้วก็ไปเช้าเย็นกลับอย่างเงี้ยพี่สะเกิงซึ่งก็จะเป็นหนึ่งในทริปที่น่าท่องเที่ยวแล้วก็เป็นฤดูท่องเที่ยวเพราะว่าซิมิลันเราเนี่ยสามารถเที่ยวได้ถึงแค่ประมาณปลายเดือนเมษายนเท่านั้นเองพอสิ้นเดือนเมษายนเนี่ยมันก็หมดฤดูละ
ครับ ครับ
มรสุมก็เริ่มเข้าทางฝั่งอันดามันเราก็ต้องไปเที่ยวทาง ฝั่งอ่าวไทยนะครับอันนี้ก็เชิญชวนคุณผู้ชมเอาไว้ก่อนอันนี้ก็ถ้าอยากจะไปเที่ยวกับเรา ต้องตัดสินใจแหละไม่ใช่เชิญชวนไว้ก่อนแหละเพราะว่าซิมิลันเดินทางวันที่สามมีนาคมนี้ละนะครับต้องไปกับเราเลยก็จะเป็นทริปที่
ครับ
เราพูดถึงนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมี ข้าวจากทุ่งกุลาของพี่ตะเกิงยังขายอยู่
ก็ยังขายอยู่ฮะช่วงนี้ก็มีขอบใหม่นะฮะก็คือขอบที่เขาเกี่ยวข้าวเมื่อปลายปีที่แล้วนะฮะ โอ้หอม เอามาหุงที่บ้านนี่นะหอมไปทั้ง ก็ทั่วทั้งเขตลาดพร้าวเลยมั้ง
ก็พี่ตะเกิงเคยเคยหุงในออฟฟิศเราดูครั้งหนึ่งเนี่ยกลิ่นมันไปทั้งตึกเลยอ่ะ
อโรมาของข้าวเนี่ยมันมหัศจรรย์จริงๆนะก็ช่วงนี้ถ้าใครสนใจก็ลองสั่งซื้อไปทานดูไม่แพงนะฮะ
ฮะ ทำไม ข้าวทุ่งกุลามันถึงได้กลายเป็นข้าวที่ ถือว่าเป็นแหล่งผลิตข้าวพันธุ์จุดที่ดีที่สุดในโลก
คือไอ้ความที่มันมีชื่อเสียงสมัยก่อนเนี่ยนะที่ผู้ส่งออกข้าวเนี่ยเขาได้ข้าวแล้วก็ผมเข้าใจว่าเขาส่งไปฮ่องกงนะ พอส่งไปฮ่องกงเนี่ยข้าวมันอร่อยหลังจากนั้นเนี่ย มันไปทำข้าวกินกับพวกข้าวต้มอ่ะคนจีนชอบแล้วลงสีของเจียเม้งเนี่ยลงสีของ ซี พี เนี่ย ไปตั้งอยู่ในเขตนั้นเนี่ยตั้งนานแล้วนะแล้วแถวบ้านผมก็คือผลิตข้าวส่งเข้ามาเนี่ย แล้วกลายเป็นว่าที่นั่นเนี่ยถ้าจะมีข้าวใหม่ๆพันธุ์ข้าวใหม่ๆก็จะเอาไปทดลองปลูกตอนนี้ก็คือข้าวพวกไรซ์เบอร์รี่ข้าวขาวข้าวหอมมะลิสารพัดอย่างเขตร้อยเอ็ดสุรินทร์อย่างเงี้ยเป็นแหล่งข้าวขนาดใหญ่
อืม
แล้ว ข้าวดีๆเนี่ยจะถูกซื้อมาแล้วก็ส่งออก
ครับ
นะแต่ว่าตอนเนี้ยไอ้ผลผลิตที่มันมากขึ้นเนี่ย มันก็เลยทำให้พวกเราเนี่ยได้ทานกันนะฮะแล้วก็ราคามันก็สูงขึ้นด้วย สมัยก่อนเนี่ยจำได้เลยว่า ตอนที่ทำข่าวอยู่ที่กระทรวงพาณิชย์เนี่ย จุดส่งออกข้าวรายใหญ่ของเราเนี่ยก็คือข้าวดีนะคือฮ่องกง
ครับ อืม
คือ the best เลยต้องข้าวไทยเนี่ยไปอยู่ฮ่องกงเนี่ยชนิดที่เรียกว่าดีที่สุดคือเป็นข้าวต้มเป็นข้าวสวยกินกับอาหารจีน
อืม ครับ
นะฮะเพราะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันก็ยังคงสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนะครับ
ครับ
อันนี้ทุกวันเนี้ย ผมก็อยู่ที่บ้านเนี่ยก็จะมีหม้อหุงข้าวสองใบ
ครับ
ใบหนึ่งก็จะเป็นข้าวขาวข้าวขาวก็จะเป็นข้าวหอมมะลิอีกใบหนึ่งก็จะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็จะเป็นพวกข้าวแดงข้าวสีม่วง
ขาวดำอืม
เป็นสองหม้อตลอดเลยเพราะว่าแล้วกินทุกวัน
ครับ
ไม่เช้าก็เย็นไม่นั้นก็เที่ยงหรือไม่ก็กลางดึกก็ได้ทานทุกวันนะฮะ
ครับ ครับ
อันนี้มันก็ลองดูฮะใครอยากทานข้าวก็ลองดูแบบนี้
ครับ เชิญชวนโทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะครับเพราะว่าเราก็เริ่มขายผลิตภัณฑ์อย่างข้าวหอมมะลิเนี่ยตั้งแต่ช่วงโควิดที่เราไปเที่ยวกันไม่ได้นะครับวันนี้ผมพิธเกิงลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
ครับ ครับ
สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ